นี่ครับ เมื่อถ่านสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับนะครับ อันนี้ความผิดพลาดของตัวเองล้วนๆเลยก็คือว่า ไม่ใช่ว่าลืมนะก็คือ เอาสังกะสี คลุมถ่านไว้ แต่ว่า คือไม่ได้เอาไม้หรือเอาอะไรที่มันหนักๆกดไว้ แล้วเมื่อ4 วันก่อน ฝนตกหนักมาก ลมก็แรงมากด้วย มันเลยเปิดสังกะสีออก ก็เลยกลายเป็นว่า ถ่าน คิดดูว่าฝนตกวันที่หนักๆวันนั้น122 มิลลิเมตร ตกแช่อยู่ประมาณ3 ชั่วโมง ก็ถ่านเขาก็ ทนไม่ไหวอะนะ เปื่อยหมด ก็ อันนี้ก็ เอาไว้ใช้เองแล้วกันประมาณ 40-50 กิโลเนี่ย แต่ตัวที่เขา อยู่ในร่ม ไม่โดนฝนเขา จะสบายดีไหมไปดูก่อน อันนี้พวกอยู่ในชั้นพักในร่ม ก็สบายดีไม่ขึ้นรา เพราะว่า ดีไซน์ไว้ค่อนข้างโปร่งอยู่พอสมควร ขอบโดนฝนไหมไม่โดน รอดตัวครับ อันนี้ก็ประมาณ40 กิโลก็ โอเค รอดตัวไป ช่วงนี้คือผลิตยังไม่ได้ เหตุผลก็คือว่า ฝนมันตกบ่อยแล้วชั้นพักมันมีแค่นี้ แล้วเอาออกแดดก็ไม่ได้ เพราะว่า เราไม่ได้อยู่เฝ้าทั้งวัน มันมีธุระอื่นที่ต้องทำอีกเยอะเลยทั้งงานราษฎร์งานหลวงช่วงนี้ ก็เลยอาจจะจำเป็นจะต้องหยุดผลิตไว้ก่อนช่วงนี้ แล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ อาจจะหน้าหนาวนู่นเลย เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าต้องไป จัดการกับงานประจำให้มันเคลียร์ๆก่อนแล้วก็ส่วนงานอันนี้งานอดิเรกนี้ก็ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำไปก็แล้วกัน เมื่อคืนหมาโดนเบื่อยา ตายไปอีก2ตัว ตอนนี้ ผมหมดกำลังใจเลี้ยงหมา หมดกำลังใจที่จะเลี้ยงหมา หมา friendly ก็ อาจจะเปลี่ยนใจไปเลี้ยง หมาดุ เลยก็ได้ เดี๋ยวตัดสินใจอีกที